เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ และวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันกับเกมเดิมนะครับกับ Garena undawn Thailand นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมใหม่ของ Garena เลยเนาะก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยนะครับลงทะเบียนเกมนี้กันนะว่าเกมนี้มันลงทะเบียนยังไงนะแล้วลงแบบไหนถึงจะมีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมทดสอบในเวอร์ชันเบต้าของเขานะครับซึ่งผมก็เรียกได้ว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการลงทะเบียนมาค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่ที่ผมทำช่องมาเนี่ยนะฮะประมาณสัก4ปีที่แล้วเนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมทำช่องเกี่ยวกับการรีวิวเกมใหม่ๆอ่ะนะครับเกมจีนใหม่ๆเนี่ยผมก็ต้องลงทะเบียนอยู่แล้วใช่ไหมลงแบบนี้เลยนะเป็นการลงทะเบียนแบบ ทำแบบสอบถามนะครับใส่อีเมลเข้าไปเงี้ยนะครับเขาก็จะส่งพวกรายละเอียดการดาวน์โหลดมาทางอีเมลที่เราลงทะเบียนไปนะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอนลงกันนะว่าลงยังไงให้มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะเข้าร่วมทดสอบของตัวเกมของเขามากที่สุดนะครับ อย่างแรกเลยนะ เราก็กดเข้าไปที่เพจของเขาเลยนะครับ นั่นก็คือ Garena undawn Thailand นะฮะนะครับ เป็นเพจนี้เลย จะเจอเพจนี้นะครับ เขาก็บอกว่า ให้เราลงทะเบียนเนาะ survey อะไรเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ มาหน้าแรกเลย อันนี้ผมตอบไปนะ แต่ผมขอกลับไปเริ่มแรกเลย มาอยู่กันที่หน้าแรกนะครับ หน้าแรกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยนะครับผมยินยอมที่จะทำสัญญารักษาข้อมูลเป็นความลับไหมนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะโหลดเป็นไฟล์ PDF ไปดูได้เลยนะเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะโหลดไปดูได้นะครับใครอยากอ่านก็อ่านไปนะครับ ใครไม่อยากอ่านก็กดตามผมนะครับ ก็กดตรงที่ใช่ยินยอมนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะฮะโอเคนะครับ ตรงนี้เขาก็จะถามว่าคุณเล่นเกมประเภทใดต่อไปนี้บนมือถือมากที่สุดในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเพื่อนๆเล่นเกมอะไรบ่อยที่สุดนะครับ เลือกเอาเลยนะ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ผมเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดบ่อยที่สุดนะครับผมนะ ก็คือเนี่ยแหละเอาชีวิตรอด Ark Survival เนี่ยนะครับ Last Day on Earth นะครับ Life After นะครับ หรือว่าใครที่ไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยนะ ก็ให้เลือกเอียงมาทางเอาชีวิตรอดนะ เขาจะได้รู้ไงว่าเราเคยเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดมาก่อนนะครับ เขาอาจจะแบบมีสิทธิ์ในการเลือกเราเป็นผู้ทดสอบมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือผมเล่นแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วนะครับ กดไปนะครับ เล่นมากไหมนะ ภายใน 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆเล่นไปกี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยนะฮะโคตรติดเลยนะครับ ประมาณ 20-50 ชั่วโมง <laughs> นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของเพื่อนๆเลยนะ ต่อไปนะครับเขาก็จะถามว่าคุณเล่นเกมประเภทใดต่อไปนี้บ่อยที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมเล่นอะไรวะ อันดับที่ 2 ผมคงเล่นเป็น MOBA นะครับ เล่นแนว MOBA จัดไปกดถัดไปนะครับ นานเยอะไหมนะครับ ประมาณ 10 ถึง 20 ชั่วโมงนะฮะ ประมาณนี้เลยนะ ก็คือตอบไปเป็นแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เกมบ่อยที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ภายใน 6 เดือนที่ผ่านมานะฮะ ภายใน 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมก็เล่นเป็นเกมน่าจะเป็นเกม Free Fire โอ้ยเสียงตุ๊กแกเย็ดเข้ ตกใจหมด ไม่มีตุ๊กแกด้วยนะครับผมเลือกเป็น Battle Royale นะ เพราะว่าผมเล่น PUBG กับ Free Fire นะครับ PUBG กับ Free Fire กดถัดไปนะฮะเล่นนานไหมนะครับก็ผมก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับผมประมาณสัก 5-10 ชั่วโมงปะผมก็ไม่แน่ใจประมาณนี้นะครับกดถัดไป ตรงนี้นะครับข้อใดคือปัจจัยที่คุณทำให้อยากลงทะเบียนเกมนี้มากที่สุดนะครับ ก็คือว่าเลือกเอาเลยนะเพื่อนๆส่วนตัวผมแล้วฉันเห็นข้อมูลในสื่อข่าวเกมต่างๆนะครับเพราะว่าผมติดตามบ่อยไงนะครับในเพจเกมเนี่ยนะครับเพจอัปเดตข่าวเกมเนี่ยผมติดตามไว้นานแล้ว <laughs> นะครับขอเสริมนิดนึง มันมีเพจหนึ่งนะที่ผมติดตามเขามากเลยผมโฆษณาให้เขาเลยนะครับเป็นเพจชื่อว่าเล่นเกมอะไรดีนะครับลองค้นหาไปเลยจะเจอเลยนะครับชื่อเพจเขานั่นแหละนะครับผมไปติดตามเพจเขาถือว่าค่อนข้างที่จะอัปเดตไวมากๆนะครับในเรื่องของเกมใหม่ผมติ๊กตรงนี้แล้วกันเนาะฉันเห็นข้อมูลในสื่อข่าวเกมต่างๆกดถัดไปครับผม ตรงนี้นะฮะจากเกมที่ดูไว้ข้างล่างสถานการณ์ใดที่สามารถอธิบายตัวคุณเองได้มากที่สุดนะครับผมเขาก็จะถามว่าเกมแรกเลยก็จะเป็น Life After นะครับเพื่อนๆเคยได้ยินเกมนี้เคยได้เล่นในช่วง 30 วันที่ผ่านมาหรือไม่นะครับอันนี้ก็ติ๊กแล้วแต่เพื่อนๆเลย Life After เนี่ยผมเล่นอยู่นะแต่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยนะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะฮะไม่ได้เล่นเลยดีกว่าเนี่ยเกมเนี้ย Ark Survival เล่นนะครับ Minecraft ก็เล่นอยู่นะแต่นานแล้วนะครับ Black Desert ก็เล่นอันนี้ผมไม่เคยได้เล่นเลยนะครับประมาณนี้นะครับตามความจริงเลยนะครับกดตกลงแล้วก็กดถัดไปนะครับ เดือนที่ 3 ในปฏิทินมาตรฐานคืออะไรนะอันนี้ก็คือผมไม่ต้องอธิบายเลยมาก <laughs> นะครับเดือนมีนาใช่ปะ <laughs> มกรากุมภามีนานะครับ ต่อไปนะครับมือถือของเพื่อนๆนะครับใช้ยี่ห้ออะไรนะ ของผมใช้เป็น OnePlus นะครับ OnePlus OnePlus กดถัดไปเลย OnePlus 6โอเคของผม OnePlus 6ธรรมดานะครับไม่ใช่ 6T อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้มือถือรุ่นอะไรนะครับลงไปเลยนะโปรดระบุพื้นที่เก็บข้อมูลที่เหลืออยู่ตอนนี้ในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับของผมเนี่ยมีมากกว่า23อยู่แล้ว <laughs> ต่อไประบุชื่อจริงนะครับย้ำนะใส่เป็นชื่อจริงไปเลยนะครับ ผมใส่เป็นชื่อจริงนะ นะครับใส่เสร็จแล้วก็กดตกลง ต่อไปก็เลือกนะครับใครเพศอะไรเพศชาย เพศหญิงหรือว่าอื่นๆก็ระบุไปนะผมเพศชายนะ <laughs> นะครับอายุนะครับก็23ถึง27นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆอายุเท่าไหร่นะผมอายุ23นะครับต่อไปอยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไรผมอยู่สระแก้วนะครับผม จังหวัดสระแก้วนะฮะจังหวัดที่ตอนนี้โควิดมาแล้วนะครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นคุณมีงบเฉลี่ยสำหรับการเล่นเกมต่อเดือนเท่าไหร่นะก็คือเพื่อนๆเนี่ยนะครับเติมเกมไปเท่าไหร่ต่อเดือนนั่นแหละประมาณนั่นแหละ ของผมเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ในช่วงประมาณสัก 300 ถึง 500 บาทต่อเดือนนะผมไม่เติมเยอะนะครับต่อไปก็ระบุ Email นะครับ พอเพื่อนๆกรอกเสร็จแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่า Email เนี่ยต้องกรอกให้ถูกนะครับและเป็น Email ที่เพื่อนๆใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้เลยนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆนะครับในเรื่องของลิงก์การเข้าร่วมทดสอบการเข้าโหลดตัวเกมเนี่ยเขาจะส่งมาให้เราทางเมลนะครับผมต้องใส่เป็นเมลที่เพื่อนๆใช้นะครับแล้วก็เป็นเมลที่ อยู่ในเครื่องเราเราสามารถที่จะเปิดอ่านข้อความเปิดอ่านเขาเรียกว่า Gmail ได้ตลอดเวลานะครับเราก็กดตกลงไป ตรงนี้ก็ใส่เป็นเบอร์ไปเลยนะ เบอร์เราเลยนะครับผม ตรงนี้ก็กดใส่เบอร์เพื่อนๆไปนะครับ เป็นสตรีมเมอร์หรือไม่นะครับผมเป็นสตรีมเมอร์หรือไม่ใช่ครับผมเป็นฮะผมทำ2ช่องด้วยนะครับผมใครไม่มีช่องก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับ กดตกลงไป บัญชี Discord นะครับ เพื่อนๆมีหรือเปล่านะครับ บัญชี Discord ก็กรอกใส่ตรงนี้ลงไปนะครับผม โอเค ใส่แล้วก็กดตกลงไปนะครับ แล้วก็กดเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็รอนะครับว่าเขาจะส่งมาให้เราไหมแล้วเราจะได้ไหมนะครับในเรื่องของการเข้าร่วมทดสอบเบต้าเนาะเขาก็จะบอกว่าทางเราขอบคุณ ที่ท่านได้ลงทะเบียนทดสอบPre Alpha นะครับผมของ Garena undawn นะครับผมแล้วก็เขาเนี่ยจะติดต่อไปนะฮะเมื่อเราได้รับเข้าร่วมทดสอบนะครับโปรดติดตามในกล่องอีเมลของเราให้ดีนะครับตอนนี้แม่งขอบตาดำหมดแล้วง่วงนอนหมดแล้วสมองเบลอหมดแล้วนะเนี่ยตาจะหลับแล้วเนี่ยนะครับนั่งอัดคลิปมาเนี่ยนะ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับก็ฝากด้วยละกันเนาะนะครับผมหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ